อ่านแล้วเก็ทไหม ท่านอ้นลงรูปร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อมแคปชั่นนี้ วันที่ 17 มีนาคม 2567 รายงานความเคลื่อนไหวของท่านอ้น วัชเรศ วิวัชรวงศ์ บุตรชายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อยู่ระหว่างเดินทางกลับประเทศไทยเป็นครั้งที่ 3 เป็นการส่วนตัว เพื่อท่องเที่ยวและปฏิบัติภารกิจในหลายจังหวัด พบปะประชาชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน วันนี้ท่านอ้นได้เดินทางไปร่วมงาน 101 ปี พระราชวังพญาไท จัดขึ้นในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน ณ พระราชวังพญาไท ซึ่งรายการไปก่อนหน้านี้ วันนี้ช่วงเช้าท่านอ้นได้เยี่ยมสถานสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ พบปะทนายความในไทยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในสายอาชีพเดียวกัน เนื่องจากปัจจุบันท่านดำรงอาชีพเป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากว่างเว้นจากภารกิจส่วนตัวอันเนืองแน่น ท่านอ้นก็ยังอารมณ์ขันได้โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพรถเข็นชายสี่หมี่เกี๊ยวร้านก๋วยเตี๋ยวรถเข็นแฟรนไชส์อันดับหนึ่งของไทยพร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่ความหมายลึกซึ้งสะเทือนทั้งโซเชียลว่าเออ ก็เก็ทนะ ในโพสต์ดังกล่าวได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายบอกว่าท่านอ้นคือชายสองและช่วยยืนยันว่าร้านบะหมี่ยี่ห้อนี้อร่อยจริงอยากให้ท่านอ้นลองเดินทางไปรับประทานสักครั้งโดยเฉพาะแถวนางเลิ้งตลาดพลู ทั้งนี้คำว่าชายสี่เป็นคำพ้องที่ประชาชนใช้เรียกลำลอง หมายถึงท่านชายทั้งสี่คนซึ่งเป็นพี่น้องของท่านอ้นประกอบด้วย จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้วน 2. วัชรเรศ วิวัชรวงศ์หรือท่านอ้น 3. จักรีวัฒน์ วิวัชรวงศ์หรือท่านอ่อง 4. วัชรวี วิวัชรวงศ์หรือท่านอิน ปัจจุบันทั้งสี่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา การที่อ้นเล่นมุกนี้ด้วยตัวเองแสดงว่าท่านรับรู้และติดตามข่าวสารบ้านเมืองไทย และใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ และเข้าใจถึงมุกอารมณ์ขันที่คนไทยมีต่อท่านและพี่น้องด้วยความหวังดี